รถใหม่ป้ายแดงกับ Mitsubishi แอททราจ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับ ราคาพิเศษ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเลยสำหรับลูกค้าเก่า รับส่วนลดมูลค่าสูงสุดถึง สามหมื่น บาท ลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่า รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาวเริ่มต้นออกรถอยู่ที่ ศูนย์ บาทครับ ห้องผู้โดยสารกว้างขวาง พร้อมระบบมัลติมีเดีย และพวงมาลัยแบบฟังก์ชัน ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย บอกเลยครับผมขนสัมภาระได้เยี่ยม ห้องผู้โดยสารกว้าง ใหญ่ไปไหมกับท้ายใส่ของจุได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ลิตร สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ถึง สาม ใบใหญ่ ๆ เลยนะครับ อย่าลืมนะครับกับราคาพิเศษ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หรือเลือกรับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์ บาท หรืออยากได้แค่เป็นพิเศษสุดนะครับผมสำหรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ รับไปเลยครับผมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อนะครับผมมาได้ที่ยอดรักเบอร์ติดต่อกับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า เป็นได้ทั้ง ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรศัพท์ อย่าลืมนะครับ สนใจออกรถพิซูอย่าลืมโทรหายอดรักนะครับ